เอ้ยอะยังหล่อครับผม เอ้ยอะ โชว์โชว์โชว์อีกทีนึงโชว์อีกทีนึง ปิดหลังคาหน่อยน้อง นี่ ขับรถเล่นก่อนดีกว่า เอารถมาขับเล่นก่อนดีกว่าระหว่างรอทุกคน นี่คือการโรลลิ่งนะครับ ขับชิวๆถ่ายรูป หึ ทำไม ทำไมซูเปอร์กูช้าลงวะ เฮ้ย ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยซูเปอร์กูช้าลงเว้ยจากสี่ร้อยยี่สิบกว่าเหลือสามร้อยยี่สิบก็เหี้ยแล้วเฮ้ย ทำไมอยู่ๆมันเหลือสามร้อยสามสิบสามวะเอาแล้วอืมเดี๋ยวกูมาไปแต่งรถก่อน
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling.
เฮ้ย
Cover up my scars, flip the handlebars.
เอาละ ไอ้สัตว์
Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place.
เทสรถสิเทส รถสิ
Don't know how to stop when I'm feeling this way.
มันเป็นจังได
So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe.
อุ้ย
So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
I'm taking six shots, yeah, straight to the face.
ต้องลอง ขากลับว่ะ
And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way.
เฮ้ย ไอ้เหี้ย มันคือซูเปอร์ลูก
I'm taking six shots till I'm feeling okay.
รักกูกลับมาแล้ว
I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. Taking six shots, all straight to the face.
โอ้ ย ไอ้เหี้ย
I'm taking six shots, are you coming with me?
มันสรรหาจะ วีทิ้งเลยอ่ะ
Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, heart full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous, can't wait to apply all those mathematicus.
เฮ้ยอย่าปาดออกมาไอ้น้อง
But we can't get a job that pays us enough.
อยากรู้ top speed มันจะเท่าไหร่
I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to, something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to, something I can't undo. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place.
อุ้ย เย็บ เป็ด
Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay.
อุ้ยสี่ สามแปด ถามจริง
I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking Six shots all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way.
น่าจะสุดสามสี่สามเจ็ดสี่สามแปดนะครับ ถ้าแต่ถ้าเกิดไหลลงก็น่าจะไปได้ต่อหมายถึงว่าเป็นทางเนินลงเนินอะไรอย่างเงี้ย อืม ได้อยู่นะ อารมณ์แบบดอมใจดีอ่ะ ดอมนั่นไหนเหรอ
ดอมดอนเมือง
มึงคนที่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
คนเกาหลีอ้าวมึงไม่เคยดูพี่จองอะคันแลน
มึงจองคังแรงเหรอ มึงหายไปที่มึงไปดูจองคันแรงเหรอไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงเห็นใจรถแก่บ้างดิฮะ
อะไรนะกินปลาล่าเหรอ
อิมปาล่า
อิมปาล่าอ๋ออิมปาล่าเข้าใจเข้าใจ คืออ๋อเมื่อเมื่อกี้คืออ๋อเมื่อกี้คือมันรอรอเครื่องมัน warm ก่อนเหรอ
ใช่ใช่
พอ warm ปุ๊บมันไปอย่างกระจรวดเลยนะ
มันฟรีทิ้งอย่างเดียวเลยอะ
ก็มันก็ฟรีทิ้งดิพ่อ
กูไม่ได้เปลี่ยนยาง
เอาไม่เปลี่ยนล่ะ
ยางตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าเอ้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้าป่ะวะ
โอ้ไอ้เหี้ยบวมระเบิดหมดแล้วมั้งไอ้เหี้ย เออ
<laughs> ไปไม่เอาทรงเลยรถไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย มึงจะรีบไปไหน
เบรกละมีรถเบรกให้กูละ
มีรถเบรกให้มึงแล้วมันย้อนมาหรือเราวิ่งย้อนสอนมัน
เออ เราวิ่งย้อนสอนมัน
<laughs> ไอ้เหี้ยต้องพูดให้ถูกไอ้เวนถ้าเกิดกูเลี้ยวแล้วเหล็กมันจะหล่นมาวะกูอยากถ่ายรูปเหล็กเฮ้ยอย่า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  เฮ้ย
มันมีคนชน
ไอ้เชี่ยเฮ้ยเหล็กร่วงดีครับจานหมีผมนิวนะยินดีต้อนรับครับ เอาสีไหนดีว่า มา
เอาไงพี่ถอดกางเกงเหรอ
ใส่
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่าไอ้นี่ไอ้นี่
เฮ้ยมาเวนี้แล้วมาเวนี้แล้วเฮ้ย
ไอ้นี่
งี้แล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ยได้ว่ะ
ไอ้โบ๊ทอ่า
เฮ้ย
โอ๊ตจะเล่นกูแล้วเหรอเนี่ย
ไอ้โบ๊ทบอกจะเอาก็บอกก็ถอดกางเกงแค่แค่นั้นแหละเฮีย
ล่าสุดจะเล่นซะแล้วโอ๊ต
ไม่รอดแน่
หนัง เอ็มวีสดๆไหมครับ
เปิดช่องไม่ได้เลยว่ะที่นี่
ทีนี้เปิดช่องไม่ได้เปิดช่องไม่ได้เลย
แล้วมา มาและมาไทยแล้วด้วย
ว่างนะ meeting กันเออเผลอตัวโดนอ่ะ
อ๋อ ผู้หญิงหรือผู้ชายครับคุณสาวแก้วหนัง เอ็ม วี สดๆไหมครับโอ้ยถ้าหนังถ้าถ้าเกิดดูหนังไอ้โบ๊ทนี่น่าจะหนังสดไม่ใช่ เอ็ม วี แล้วครับ
เนี่ยแฮชแท็ก outdoor กลางห้าง
นี่ไง
เอาดอกเอาดอกกลางห้าง
แม่เอาดอด้วยเป็นไงสายสายเอาดอถ้าเป็นแบบดาราหนัง หนังผู้ใหญ่แบบเป็นผู้หญิงนี่บอกพี่หมีเลยนะเดี๋ยวพี่หมีพาไปเที่ยวไปกินข้าวได้นะ
เฮ้ยผ้ากามชิบหายเพื่อนใครวะ
อ่าฮะไปกับกูป่ะ
ไป
<laughs> ไอ้เหี้ย
ไอ้จัดไม่คิดเลยเฮียรอเฮียอะไรครับ
คิดบ้างก็ได้
ไม่ไม่มีคำว่าคิดอยู่แล้วระดับนี้
เฮ้ย
สวัสดีทีกูหลุด
เออ
checkpoint เลยไอ้โอ้
กูนะกูเลยเติม
อ่าฮะ
<laughs> เราจังหวะนี้มานานแล้ว
จังหวะอะไรอ่ะจังหวะนรกเหรอ
จังหวะเขาพลาดกันแล้วเราแพ้
<laughs>
แล้วแซงวงในด้วยไอ้เวน
<laughs>
เฮ้ยบ้านมึงอะ
ด้านไงเรียบร้อย
โดนไอ้โพสหลอกไปหนึ่งคน ไอ้โพสเดี๋ยวนี้หลอกพี่หลอกน้องแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ
ทำไมมกทำอย่างนี้
เฮ้ยไอ้เหี้ยชนะไม่ว่าหรอกกูไม่ชอบที่แม่งนั่งแอคว่ะ ไอ้เหี้ยชนะกูกูไม่เท่าไหร่หรอกไอ้เหี้ยแม่งนั่งแอคใส่แว่นด้วยไอ้สัตว์กวนตีนเกินบางทีอะไอ้เหี้ย
ก็ตามไว้แบบเนี้ยไม่รู้
ไอ้สามสี่คันนี้ที่มันปาดเรา
จานเอกจาน
ว่า
แล้วจานนท์เขาว่าไงจานเอกอะ
มันก็ว่ามาที่มึงอะ
อย่าอ๋อถ้าเกิดอย่างนั้นก็สิบเก้าอย่างจาน
รับแขกเออไอ้สิงห์
มีคอหมูย่างเนี่ยกูสั่งเอาไว้แล้วสองโล ใช่
ครับบูดแล้วมั้งไอ้เหี้ยป่านนี้
วันไหน วันไหนจานเอกเดี๋ยวเดี๋ยวผมซื้อกุ้งไปด้วย
เดี๋ยวมันก็โยนกุ้งอีกไอ้เหี้ย
อีกแล้วเอาอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่
จริงๆมันมันมันควรจะโดนตั้งแต่ไอ้เหี้ยเรื่องไอ้เหี้ยนี่แหละที่ตาเอกบอกเฮ้ยจะไปสาดน้ำทำไมตรงนั้นมันทางเดินเข้าห้องน้ำเดี๋ยวเราก็ลื่นหรอกไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็แห้งจานแล้วก็สาดตูม มันมึนป่ะแล้วมันก็สักพักมันก็เดินหยิบกุ้งไปโยนที่เดิมเลยแล้วโยนกุ้งไม่ลงน้ำด้วยนะให้กุ้งแม่งตายอยู่ริมบ่อน้ำแบบเห็นน้ำตายแบบลำลำลำไรอ่ะไอ้เหี้ย
โคตรบาปอะไอ้สัตว์คนอะ
จริง เฮ้ยโอ้โหคุณสาวแก้วมุกนี้อย่างได้อย่าว่าแต่กล้วยหอมเลยแก้มเราก็หอมนะนั่น
ซี เอ็น อ่า
แจกไปหนึ่งดอก
เอาแล้วเอา
เอาแล้ว
ไอ้สัตว์ มีการหยอดกันใน
คุณสาวแก้ว มามาอ่อยกันตรงกลาง stream อย่างนี้ไม่ได้นะตรงนี้มีกลุ่มชายฉกรรจ์นะจะต่อให้มันมีคอนเสิร์ตกลางน้ำอ่ะพวกเหี้ยนี่ก็ไม่ไปหรอกมันนั่งแดกเหล้ากันอยู่บ้านไอ้เหี้ย มันไปถึงนะมันเปิดตี้ตั้งแต่สี่โมงนะมึงไปดูคลิปอัมพวาคลิปหนึ่งได้เลยจริง
ดูหิ่งห้อยนะจานนะ
หิ่งห้อยของบ้านผีสิงไอ้สัตว์กูรู้เลยไอ้เหี้ย
<laughs> นี่อาจารย์เดือนสิบเอ็ดไปนี่พระจันทร์กำลังสวย
ผีกำลังออกเนี่ยไอเวนพระจันทร์กำลังสวยอะไอ้เหี้ย
เฮ้ยจานผีพงผีไม่มี
ผีผ้าห่มต้องเล่น
อย่าไปเล่นกับตาหมี
นี้
อย่าไปเล่นกับตาหมีนะถ้าตาหมีมาชวนเชิดสิงโตทั้งคืนเลยนะมึง
อ่า
คนน่ากลัวเลย
กายกรรมก็ต้องมา
ตุ้มแช่ตุ้มแช่
ตุ้งแช่ตุ้งแช่
ตุ้งแช่ตุ้งแช่
แต่ละคนไอ้เหี้ยเนี่ยแล้วพอพอมันคือพอมันเป็นไฮไลท์มันเป็นมันเป็นแบบเนี้ยมันก็จะเป็นไฮไลท์เว้ย แล้วกูก็ต้องไปตัดเป็นคลิปอีก
ถึงละเปิดด่านก่อน
เฮ้ยเออ
โอ้ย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 
โอ้โห
อ้าว
กูหันไปเหมือนแบบเหมือนจังหวะแบบน้ำป่าแม่งพัดต้นไม้มาไอ้เหี้ยแม่งชนกันตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับไอ้เหี้ย
เมื่อกี้เขามีอะไรด่านลอยเหรอไอ้สัตว์
ด่านลอย
โอ้ปะทู
คนจมน้
เหี้ยกูหลุดเลย
โคตรน่ากลัวเลยตะกี้นี่
จ่าอะ
เหี้ยจริง
จ่าไอ้เหี้ยจ่าจะไปตั้งด่านตอนออกโค้งไงไอ้เหี้ยตกใจเออเบรกกันจึ๊กจึ๊กจึ๊กเลย
คนโดนสปอยเลย
เฮ้ยทำไมแม่น้ำมันเยอะขึ้นปะวะ
อะไร
ไปดูไอ้นี่ไง
แม่น้ำ แม่น้ำน้ำมันเยอะขึ้นเหรอ
โอ้ไอ้เหี้ยก็เกมเปิดมาตั้งนานแล้วให้น้ำมันเยอะกว่าเดิมหน่อย
เอ้ยใครปล่อยน้ำใส่นาน้องเนี่ย
เออเออแปลกๆกัน
เออเออเออใจ
อันเนี้ยบินอันเนี้ยอันนี้บินเองไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะ
เอ้ย อะไรปล่อยน้ำใส่นาก็บินอะไรคนเราก็ต้องทำนาก็ต้องใช้น้ำไหม
ปล่อยน้ำใส่อีก
เอ้ย
อืมแม่งเซ็นเซอร์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยแต่
เอ๊ะ
อื
อะไรอะไรอะไร
ม
กีบกีบหลุดเลยหลุดเลยโอ้โทษที
เออ ไอ้เหี้ย
อ้าวอ้าวอ้าว
อ่า เออ
ปิว
ได้นะ รถผม
แปดหกพันไม้ไอ้เหี้ยอย่าไปเล่นกับเขา มึงฟังเสียงให้ดีดิ
เอ้ย นี่แน่
ล้อฟรีทิ้งตลอดเลยเนี่ย
ทาคุมิเหรอ ทาคุมิมันก็เป็นได้แค่อายิซอสวะ
เออ
รู้จักซูปาเปล่าน้อง
แหม
รถจีนแดงล้วนๆเฮ้ยไอ้หยาวัวเพียเลี้ยว วัวเพียเลี้ยวไอ้หยา ว่าเต้าหู้แข่งบนทางรถไฟปะล่ะ
ฮะ
รถมันจะไม่จำกัดคลาสไงตอนตอนเลือกด่านอ่ะมันสามารถ create ได้เราเปิดให้มันเป็น all เลยก็ได้นะ
เฮ้ย
เผื่อเราจะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยรถไฟรถไฟรถไฟ
เผื่อเราจะพีคพีค เผื่อจะพีคพีควิ่งแปดร้อยเจอหัวลากอย่างงี้เจอรถเครื่องเต็มแต่ลืมทำช่วงล่างให้ดีอยู่ไหนล่ะอยู่กองไอ้แบบ
รถ เน้น คือ คือเอาจริงๆนะแชทไอ้เหี้ย ผมอ่ะเล่นไม่เก่งอยู่แล้วเว้ยเล่น circuit อ่ะแต่ถ้าเกิดว่าเรื่อง drift อ่ะมึงให้กูสอนได้เว้ย ส่วน circuit อ่ะมึงไปหาคนอื่นนะไอ้เหี้ย
อืม เฮ้ยไอ้ไฟตัวเนี้ยขับดีไอ้สัตว์ไอ้นนท์เขาภาคภูมิใจมากต้องบอกรถไม่ดีไอ้ปู มึงบูลลี่แต่กูจะบอกไอ้นนท์
เป็นตัวไหนตัวเนี้ยนะ
เอาก็จริงนะก็ผม
ไอ้นนท์มันรักที่ผายเลยเอ็มเอ็มไฟตัวเนี้ย
เออไม่ไม่เดี๋ยวเออเดี๋ยวมึงไปรอบหน้ามึงโดนมาเซ็ตหย่อแน่ <laughs>
วันที่สิบเก้าเขานัดกันมาแล้ว
เออก็นัดกันไปแล้วไอ้เหี้ยกูยังไม่รู้เรื่องเลย
กูก็ไม่รู้กูว่ามันโดนเซ็ตหย่อแน่นอนคอยดูดิ
ไม่
นี่อะคานาแตะของจริงเฮ้ยคานาตะคานาตะ
และและจังจังจังหวะไอ้นนท์เปียวๆด้วยไอ้เหี้ยตาเอก
คาราตาไอ้คาราแต
อะ
จังหวะไอ้เหี้ยนนท์เปียวๆด้วย อยู่คนเดียว
เออไม่ก็แล้วมันมันมันรู้เรื่องกันสองคน ไอ้นนท์เปิดปากมาบอก เตะวันที่สิบเก้าว่างมากทำไมอะฮะไอ้ภูเขาอยากกินเหล้าเขาบอกเขามีเรื่องเศร้าๆเรื่องเครียดๆอ้าว
ใช่เนี่ยมันก็พูดกับกูอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ย
เออแล้วแล้วเอาแล้วกูก็บอกอ้าวไอ้เหี้ยแล้วมึงเศร้ามึงเครียดทำไมมึงไม่พิมพ์ในกลุ่ม
เออ
มึงไปคุยอะไรกับมึงสองคนอ่ะแน่แน่แน่
ใช่
เออ
ถาม
ไม่
มันต้อง
จริง
คือ
มีความรักอะไรสักอย่างแน่ๆอะ
วันนั้นมึงสองคนนอนทีหลังนะไอ้สัตว์
อ่าไอ้เหี้ยเพื่อน
มึงแอบไปเวกกันในห้องน้ำหรือเปล่าเนี่ยห้องน้ำกว้างด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เปลี่ยนซีรีส์ว่ะพี่กูรักมึงว่ะไอ้สัตว์
ไอ้ ก็แย่แล้วจารย์ ก็
เออ
จารย์ก็แย่แล้วลูกพี่
เออเห็นถึงเนื้อถึงตัวกันแปลกๆนะพวกมึงนะเดี๋ยวก่อนนะ
ใช่ ไม่ คือ
อ๋อ
คือจารย์แกทักมาว่า "เป็นอะไรเครียดเหรอ มันหนักเหรอน้อง ถ้ามันหนักก็ปล่อยทุกอย่างแกเลย" ผมก็ อืม อะไรอะ ข เขา เขาเศร้าเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยถาม มัน เครียดเหรอพี่ อะไรงี้
เฮ้ยทำไมมันหนังคนละม้วนวะ
อืมอืม
ฝั่งนั้นก็บอกว่าฝั่งนี้เครียดฝั่งนี้ก็บอกฝั่งนั้นเครียดใคร
อืม
ไม่คือ
เครียดกันแน่
อ๋อก็ได้ก็ได้กูเชื่อก็ได้อ่าก็ได้ก็ได้กูเชื่อก็ได้อ่ะอ่ากูเชื่อกูเชื่อโอเคโอเค
คุยกันเฉย
ผมมาแป๊บนึง
เชื่อแล้วเชื่อแล้ว
ๆ แปลก ๆ นะจารย์เอก
อ้าวก็กูเชื่อไง
มันเป็นชื่อแบบ มันเป็นชื่อที่ไม่จริงใจมากพี่ ไอ้เหี้ย ขอ ขอโทษนะพี่ แต่มันเป็นชื่อที่ไม่จริงใจมากอะ
สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ บ๊ายบายจ้าใช่ไหม
ใช่บายบายจ้า
ใช่แล้ว